สบายดี สบายดีเพื่อนพี่น้อง มื้อนี้แม่นมื้อปิดงานเนาะ ปั่นข้าวมื้อนี้ปีสองพันยี่สิบหกปิด ปิดงานนี้กองใหญ่ที่สุด <laughs> บ่ได้น้อยได้เบิ่งในโทรศัพท์นี่คือน้อยแต่นี่นะ มาเบิ่งตัวจริงเนี่ยประมาณร้อยปลายพุ่นแหละพี่น้อง ร้อยสี่ห้าสิบพุ่นแหละ
กว่า
ประมาณพุ่นแหละ
อ่านสามร้อย
แต่ละปีได้ได้อยู่สองร้อยปลายเนาะสองร้อย
อ่านสามร้อยศอก
ข้าวดอเพิ่นปั่นไปแล้วงวดหนึ่ง ได้เท่าไรข้าวดอนั่นน่ะ ฮะ สี่สิบห้า บ่
ตัวสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด <laughs> สี่สิบเจ็ดเนาะถ้าลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มันสิได้บ่สองร้อยปีนี้ก็ได้ <laughs> ได้แน่นอน อยู่เลยปีนี้คนรูปหลายได้ปีนี้ได้ ไปทางใดไผก็รูปใด อืม ปอมใหญ่อยู่ได้ อย่าว่าได้ปอมน้อยนี่ค่อยไปคือน้อยได้ มันมาเบิ่งเอาจำๆอีหลีเด้อพูด พูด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  ระดับยืนอยู่ที่ดินนี่เนี่ย พัดกองมนประมาณห้าเมตรหก หกเมตรได้แล้วตีนมันเนาะ ตีนมันนี่ประมาณ หกเมตรบ่กว่าแล้วเจ็ดพุ่นเลย ตีนปอมเข้านี่ โอ้ เจ็ดเมตร เจ็ดเมตรคูณเจ็ดคูณห้าบ่ กว่าอีกห้านะตัว ห้าป่ายเนาะ ทางกว้างห้า
คืองานหนัก
โอ้สูงก็สิประมาณ ประมาณสองเมตรปลาย สองเมตร สามเนาะของเต็งก็เมตรเมตรหกสิบห้าตัว สามเมตรสูงสามเมตร ว้าว ถือว่าใหญ่สุดเลย ใหญ่สุดในบ้านเลย <laughs> ถ้าลุ้นกัน มันสิได้จักเป่าเนาะงานนี่อันขึ้นห้างนี่พี่น้องเอ้ย เอาเพื่องขึ้นห้าง ห้างเพื่อเกิด ทางยาวนี่ ได้เลยห้าหกเมตรเลยทางกว้างทางยาวนี่ก็สิบปลายเมตร ห้างเพื่องเพิ่น จ้างคนมาขึ้นให้อย่างดีได้ พุ่น คนขึ้นก็ <laughs> กำลังเตรียมงาน กำลังเตรียม <laughs> แล้วไปเรื่องแล้ว แล้วไปแล้วครึ่งหนึ่ง เนาะ ยังอีกครึ่งหนึ่งนี่ ตัวนี้นี่สิได้เท่าใดนี่เนาะ ยังครึ่งหนึ่งโอ้โห ได้จะเป่าเนาะ ยังกีฬานี่ก็เป็นสิบผู้คนวะ ฮะ มี นับบุกดูเท่าไหรเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า ทางหน้านะสามสิบหก
เออ มันไหลเงือกแล้วมันไหลเงือกแล้วมันติงกัน
ทางหน้าสามสิบหกเออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
พูนเบิ่งเบิ่งทันที
สามสิบหก สามสิบหกมาใช่
ตัวนั้นก็สามสิบหก
พูนพูน
หกสิบแปด
พูนมาไล่ทางนี้
สิบแปดคูณสี่พี่น้องเท่าไหร่
ร้อย ร้อยแปดเป่า
แม่นติ สามสิบหกเนาะ
ร้อยแปดเป่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สี่แปดสามสิบหกสามสิบหกกับสามสิบหกเป็นหก ร้อยแปดเป่าบ่
ไล่มือเอ้าอันนี้นะแถวนี้นั่น
อืม สี่หนึ่งสี่
สามสิบหกแถวนั้นสามสิบสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่แปดสามสิบสองตัวนี้สี่เก้าสามสิบหกตัวนี้
สี่สิบนี่ค่านี้นะสี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สามหก
แปด สามสิบหก
เนี่ยร้อย
ใช่
โอ้แม่นเลยแม่นเลย
อะไรสี่สิบน่ะ
วันนี้
สามหกสามหก
กองเรือตัวนี้กับตัวนี้แล้วตัวได้ไงตัวตัวแล้วได้ไงเนาะ
สามสิบหกกับสามสิบหก สามสิบหกกับสามสิบหกเป็นเท่าไหร่วะ
ตัวนี้มัน
สี่สิบอยู่หันน่ะ
ไม่ใหญ่กว่า
เออหูละ สามหก กับสามสิบหก
โอ้ยประกาศตูมีบ่คน
เจ็ดสิบสอง โมเมนต์เฮ้ย
เจ็ดสิบสอง
อันนั้นเลยแต่ว่าเขาอ้างว่า
เออเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
ปากกาบ่มีบ่
อันนี้โศกมัน
เอามิกนั่นนับ
เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองบวกกับ
ที่
สี่สิบ สอง
เออแต่นั้น
มันกันร้อยเช้า
ร้อยสิบสองเป่า
มามา
ฮะ ร้อยเช้า
สี่กับเจ็ดเป็นสิบเอ็ดร้อยสิบสองเป่า
หืม
ร้อยสิบสองเป่า
บัว
อืมอะไรได้ ร้อยสิบสองเป่า อืม
เนี่ยเออหมดอันนี้
นับคักระบบคนเว้ย
เอ้า ทางหน้าก็สามสิบหก
บอสามสามสิบสอง
สามสิบสองตัวนี้ตัวนี้สามสิบหกน่ะสองเป็นหกสิบแปด
ตัวนี้สามสิบหกนะแถวนี้ แล้วหกสิบแปดแล้วเออมึงนับ
สามสิบสองว่ะ
เนี่ยมึงมึงนับค่านี้ไปจ้านั่นแล้วเนี่ยนะหกสิบแปด
เอ อ
สามสิบสองสามสิบ
หกสิบแปดนะกูเขียนไว้เลยนะ
เออหกสิบแปดอยู่
ร้อยเท่าไรใช่ไหมนะ
ร้อยแปดเป่า
ร้อยแปดเป่าบ่
นี่พันนับนี่มันตัวนี้ก็บอก
มันเออเป็น
อ่ะซะ
สามสิบหก
สี่สิบเป็นสี่สิบนะ
เป็นสี่สิบนี่นะ
ร้อยแปดก็ร้อยแปดเป่า ฮะถึงว่าร้อยสิบสองเป่าผู้ใด
เออมันไล่มันไล่ตัวเบาเทวเก่าดิ
อืม
ไปเลยนะมันจะมาอยู่
ฮะ
ยังคนนี้มาอยู่แต่ให้หน้าน่ะ
อ้าวเฉพาะกระโดดเห็นนะ
ขัดน้ำมาปั้นพี่แล้วเนี่ยมันใครจะไปปั้นให้เข้าตัวนี้
เออ ของขันของไผ
ไฟหัว
ของมันนะบ่
คนเว้าได้เลยมาปั้นพร้อมร่าง
อืม
บ่ทัน
ของไผจะตัวนี้นะตัวนี้รถไถนะ
เอารถไฟก็เข้ากูนี่แล้ว
โอ้
อืม
มันจะหมดนี่ให้หน้า
<laughs> ยังเพิ่นเบิดอยู่ ได้ร้อยปลายเลยยังครึ่งหนึ่งบ่ตัวสิไหวอยู่บ่ดิ สิค่ำแล้ว สิค่ำแล้วมื้อนี้เชอะ
ไปนะวะเวลานะ
ไปความเราบัดว่าไปว่าจะดอกเนาะ
บ่ชั่วโมงละปั่นก็
ใกล้สิแล้วละใกล้สิแล้วละว่ะ
ท่าอยู่อ่ะ ท่าเชื่ออยู่นะเขาไม่กลัว
โอ้ยถ้าตะน้องเอาที่เอายายไปเลยก็ เทินเลย เทินมัวเลย
บ่ได้ปั่นอยู่นะเขามีอะไรแต่ได้เช่าแปดเป่าอ่ะมันน่ะ
แล้วในเลือดว่าที่ตายเนี่ย
บ้านกองจรได้เลย เจ้าจังและปุดออกมาแต่ผม
โอ้ยว่ามา
<laughs> กายนภาคเจ้าของคนหน่อยหนึ่ง
เออนั่นแหละตาดีว่าด่านั่นแหละ พุดโดกเกือบเกือบแม่นตายว่ะ
ฉันดึกเรียบร้อย
ควันคักเลยแต่มันควัน
โอ้ยโชว์เพื่อหมอ
กลุ่มโว้
เออแม่นเบิด
ว่าดอกก็สิหมดหลายเทื่อแต่ เฮ็ดเว้าใส่หมู่อีกคนก็ได้ โอ้คือว่าสิค่ำเท่าใดคือว่าร้านเว้าเท่าใด ที่ตัวน่ะนอนนี่อยู่ตัว เรียบร้อยตัว อันนี้ก็ได้อีก หกเจ็ดเป่าพวกก็บ่จักแล้วนี่นะ ฮะ
เอาให้เขาอันนั้นวัดเทพเนาะ
แปดชอบไร
เอาตังช่งนะบ่เอาเครื่องยามนะบ่
จำจำขึ้นจำได้ด้วยเนาะ
<laughs> เมื่อยนะบ่ <laughs> บ่พี่ชักเถอะ เตียงเสือบ่ฮับเตียงเสือขึ้นกองเฟือง <laughs>
ขึ้นบ่ได้นี่ก็ชื่อปีมาเลย
อันนี้ก็เจ้าเมื่อบ่ได้เด้อเลย
นอนก็ได้ห้องหมอมื้อนี้เด้อบ่ <laughs> คือสิแม่นเมื่อยแฮงนะเด้อ
เออ
จึงว่าแบบนั้น
เออ
ตันใจชอบปลาแล้วแหละ
เออ
<laughs>
เจ้ามือนี่บ่รู้
ที่ตอนจำจังนี่แหละมาเอามามาเนาะ
แต่ลูกไม่ไหวเลยก็เล็บใจ
น้อยเขาบอกอยู่ได้ของทีอะไร
แต่ตื่มจักเป๋า
เมื่อนี่เป็นหยังมาบ่ได้รับผิดชอบเด้อลูก
แต่คือคือก็เครื่องนี่
ทำใจเจ้าเจ้าได้
โอ้ลืมกล่องเข้าว่ะ
เบิ่งไปเบิ่งมาขี้หูเจ้าจังหลายถึงว่า หลายเมื่อยปั่นเข้า
<laughs> ขี้หูละ
วันแม่จักจักจัก
สู้นักขนาดเจ้าดิ
เออช่วงนั้นเลย ความมันอยู่ไหน
อืม <laughs> กล่องยาวขนาด
แล้วกีฬานคนบ่จังฟันหอมขัน
เออ อันนั้นน่ะของพระชาอยู่รถไถคันหนึ่งอะนะ
ของของขันตัวนี้ของของเขาเฮานี่แล้ว
โอ้คือบ่เอามา
เขาเจ้าเลย
เออ แล้วเบิดก่อนซะคันเขาเจ้าซื้อ
เออเขาเจ้า
อืม
เออ
ยังเหลือขี้ลานเหมือนเนาะ
ก็พอดีเป็นสองร้อย
ฮะ เออเว้าซื้อคักแล้วอะ <laughs> นับไหมนับเบิ่ง ทางหลังน่ะเจ็ดสิบสอง ตัวนี้น่ะคือว่าเจ็ดสิบกูนับนะ ตัวนี้นะเจ็ดสิบ ตัวข้างหน้านี่ก็ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสี่สิบหกสิบแปดเก้าสองสี่สิบหก นี่เด้เป็นเก้าสิบหก ทางหน้านี่เก้าสิบหก ตัวนี้เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองกับเก้าสิบหกร้อยหกสิบแปด ฮะ ร้อยหกสิบแปด ร้อยหกสิบแปดก็ อ๋อที่ดอกร้อยเจ็ดสิบเสือตั้งตัวนี้ มันเกินพอแล้วร้อยเจ็ดสิบปลายพอแล้ว อืม อ่านว่าร้อยห้าสิบ อ่านร้อยห้าสิบซื่อๆกายปุดเนาะ
นวลผิดแล้ว
อืมฮะโทรมานี่นะ
นี่นะ
บอกอยู่ร้อยแปดสิบสี่
สองร้อยแปดสิบสี่
ร้อยแปดสิบสี่
ร้อยแปดสิบสี่
เออ ได้มื้อนี้นั่นเออ พุ่น
เออบ่เอาตัวนั้น
บ่ได้น้อย
นี่นะ
ตั้งแต่
เต็งถามมาก่อนนะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่เก้าโมงสิบห้าเฮาปั่น ตอนนี้จักโมงบ่รู้โมงตัวน่ะ
โอ้ย
โย
เกาะเขางานเนาะ
จักโมงแล้วฮะห้าโมงแล้วบ่ฮะ
เออ
เก้า
สี่โมงครึ่งกว่านี้นะ
สิบ สิบเอ็ดสิบสอง
หาเลยบ่
หนึ่งสองสามสี่ สี่ผู้ที่แปดชั่วโมง <laughs> ผู้ที่แปดชั่วโมงเลย อ่าแต่ จนสิค่ำ นี่ยัง
ครับ
โอ้ย
เอาเราใช้ชุบกี้
<laughs> จบปิดงานปี สองพันยี่สิบหก อืม งานสุดท้ายได้หลายกว่าหมู่ร้อยแปดสิบสี่พี่น้อง จบจบเท่านี้ปีนี้ถือว่าเบิด